ดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่โจ้ Channel จะพามาเก็บผักค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่เบิดแล้วพี่น้อง ผักอันนี้ยังผักสลัดคอสติพี่น้องเพิ่นเอิ้นเนาะ เดี๋ยวแม่โจ้จะพาทำเมนูมื้อนี้ตำซั่วแตงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเก็บผักสลัดนะคะ ไปกินกับตำซั่วแตง สีม่วงก็มีเด้พี่น้อง เอาต้นใหญ่ๆก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราปลูกเองนะคะ โตแล้ว วันนี้จะทำตำซั่วแตง ใส่หมูยอ ใส่ตีนไก่ค่ะ เอาต้นใหญ่ๆเนาะพี่น้อง โอ้ ใหญ่อยู่นะ ภูมิใจมากเลย ค่ะ เราจะไปตำซั่วแตงใส่หมูยอตีนไก่กันค่ะ ค่ะพี่น้อง ต้นคลิปที่แม่โจ้พาไปเก็บผักสลัดเนาะจ้า ผักสลัดออร์แกนิกของเรานะคะ ผักสลัดไฮโดรโปนิกที่แม่โจ้เป็นนั่นผักปลูกเองเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะมากินกับตำแตงเนาะค่ะ ตำซั่วแตงของเรานะคะ แม่โจ้ก็เลยพามาฝานเนาะจ้ะ ฝานแตงกวาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ได้ตำกันเนาะค่ะเนาะ เป็นตำแตงบ้านๆเด้อจ้ะเด้อ ทำกับข้าวเด้อจ้ะ แม่โจ้ก็เลยถ่ายกรรมวิธีให้เบิ่งนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาฝานแตงเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาได้เรียบร้อย เฮาก็จะไปตำซั่วแตงนะคะ ตำซั่วแตง นี่ ตำซั่วแตงใส่หมูยอ ใส่ตีนไก่นะคะ หรือเล็บมือนางค่ะ ไปตำซั่วแตงกันแซ่บๆจ้าพี่น้อง ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่โจ้ขออวดนิดนึงเนาะ <laughs> นี่ค่ะต้นคลิปเนาะ ต้นคลิปที่แม่โจ้พาไปเก็บเนี่ย แซ่บๆจ้าพี่น้อง ปลูกเองเนาะ ภูมิใจก็เลยอวดนิดนึง เดี๋ยวเฮาสิมากินกับตำซั่วแตงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ผักสลัดเฮาปลูกเองเนาะจ้ะเนาะ ไฮโดรโปนิกจ้า มาค่ะ ตำซั่วแตงจ้า ใส่พริกจินดาค่ะ กระเทียมเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยเนาะ จะได้ตำง่ายจ้ะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลปี๊บเนาะจ้ะ น้ำตาลปี๊บ บ่ชอบก็บ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาที่เฮาชอบ เอาที่เราชอบเลยนะคะบ่ชอบก็บ่ใส่เนาะจ้ะ เปียกนะคะตำแตงต้องมีน้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะพี่น้องเฮาแช่เองเนาะ ใส่ไปเลย เอาจะโคเล่โคเล่ โคเล่โคเล่นะคะ ก็จะใส่เป็น นี่ค่ะ น้ำปลาร้า ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ปลาจ้า <coughs> ก็ผงนัวจ้ะ ผงนัวนะจ้า บ่มักก็บ่ใส่เนาะจ้ะพี่น้องเอาตามที่เราชอบ แล้วแม่โจ้ก็จะใส่มะนาว ใส่มะนาวแล้วก็จะ มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ แล้วก็เป็นมะนาวจ้า มะนาวจ้ะมะนาว มะนาวขึ้นอ่ำหลายแท้ โคเลโคเลจ้ะ โคเลโคเลเลย เราก็จะชิมเนาะค่ะเนาะน้ำตำว่ามันนัวไป บ่นัวเราก็สามารถเติมได้เนาะพี่น้องเนาะ ชิมดูสิ เมื่อมันไม่นัว เราก็เติมน้ำปลาร้าจ้ะ อร่อย แซ่บเวอร์ นี่ค่ะ พระเอกของงานนะคะตำซั่วแตงใส่หมูยอใส่ตีนไก่หรือเล็บมือนางค่ะ ลงไปเลย แม่โจ้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่แตงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะแตงใส่แตงลงไปเลยนะคะ ตำซั่วแตง ว้าว เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง โอเค เราก็ใส่แตงได้อีกนะคะ ซุปแตงหมูยอใส่ตีนไก่ของเรา แซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ ตำซั่วแตงเฮาก็ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว มาค่ะ ยั่วๆ ตำซั่วแตง ใส่หมูยอค่ะ ใส่ตีนไก่ค่ะ หรือเล็บมือนางเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้เราก็จะเติมผักค่ะ ผักใบเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผักใบเลื่อยค่ะ เรียบร้อยจ้า ไปตักเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ตำซั่วแตงเฮาเรียบร้อยจ้า เสิร์ฟเลยจ้า ตำซั่วแตงพี่น้อง ยั่วๆ มาเลยค่ะ มาแซ่บๆ กับแม่โจ้นะคะ บ่ได้กินนานแล้วจ้ะพี่น้อง โดนเติบแล้ว <laughs> นานมากนะคะ ไม่ได้กินนะคะ ตำซั่วแตงยั่วๆ เลยค่ะ ตีนไก่ยั่วๆ เลย โรยผักหน่อยนะคะ โรยผักหน่อยนะคะ ผักใบเลื่อยเนาะจ้ะ กับต้นหอม ชีใบเลื่อย นี่ค่ะ พร้อมทานค่ะ มีผักจากสวนเราเองเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดต้นคลิปที่แม่โจ้พาไปเก็บเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีขนมจีนค่ะ ตำซั่วแตงวันนี้มีขนมจีน นี่ค่ะ โจ้ขอวางนะคะ ขอวางขนมจีนค่ะ ที่ว่าตำซั่วเนาะค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบก็คือเฮาซั่วใส่ไปก็มีหมูยอนะจ๊ะเนาะ กับตีนไก่นะคะ นี่ยั่วๆ เลยนะคะ เมนูแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตำซั่วแตงกินแซ่บๆ เนาะจ้า ใส่หมูยอตีนไก่เนาะค่ะเนาะ กับผักปลูกเองนะคะ ทานกับผักปลูกเอง แล้วก็มีขนมจีนค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟ ที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจเนาะค่ะ เข้ามากินตำซั่วแตงแซ่บๆ นำแม่โจ้เนาะค่ะ เมนูแซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง ถ้าคิดเมนูบ่ออกก็ลอกการบ้านแม่โจ้เนาะค่ะเนาะ ตำซั่วแตงแซ่บๆ จ้าพี่น้อง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่โจ้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ของแม่โจ้ Channel นำแหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณมากๆ เลย ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆ เฮงๆ รวยๆ จ้า สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกท่านค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย